รุ่งหรือตายค่ำเพราะฉะนั้นแล้วชีวิตเหมือนโรงละครปวงโอนิกรเราท่านเกิดมาต่างไล่ลำทำทีท่าตามลีลาเหมือนบทละคร
สวัสดีครับพี่น้องครับ มุมสูงบ้านบัวขาวมาแล้วครับ สูงบ้านบัวขาว ตำบลสระบัวอำเภอปทุมรัตต์
บางครั้งเราก็เศร้าบางครั้งเราก็ทุกข์บางครั้งเราก็สุขหัวอกสะท้อนมีล้างมีรักมีจากมีจรพอจบละครชีวิตก็จากราชีวิตเหมือนโรงละครเด้อโยมพ่อโยมแม่เขาเกิดมาแล้วเขาอยากเป็นโตโกงอยากเป็นพระเอกเขาก็แสดงเอาโยมเขาอยากเป็นผู้ดีหรืออยากเป็นผู้ร้ายเขาก็แสดงเอาถึงยางเข้ามาแล้วโยมทางบุญหมอลำใหญ่ทั้งเล่นหมอลำใหญ่ทั้งที่เล่นแล้วก็ไปซอยกันโจกเด้อโยมพ่อโยมแม่ซอยกันโจกอยู่ทางใน
จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง การติดตั้งของทุกแผนกก็ ใกล้เรียบร้อยหมดแล้วครับตอนนี้ก็ เขาก็ได้ประมาณ 95% ครับจอเหลือแต่อยู่คันหน้าก็จบแล้วพี่น้อง เมื่อนี้เขาไปใส่หนูอยู่พูน อยู่ทาง ครับ
อยากได้อีหยังกะโจกเอาอยากได้อีหยังกะโจกเอาอธิษฐานดีๆโยมพ่อโยมแม่ของแม่จะน้อยพุทธังรัตนานังธัมมังรัตนานังสังฆังรัตนานัง
โอนพุ่น ตอนแรกเขาไปย่างไปหาในป่าอ้อย บ่มีครับ บ่มี เห็นเพิ่นห้อยเพิ่นเข่าย่างเข้าไปอ้อยเข่าอยู่
เอาไปโจ๊กให้ลงมาซอยได้เครื่องซักผ้าจะได้
แต่ก็บ่เห็นมีทางบ่เห็นมีขี้มีหยังมัน
เอากลับบ้านเด้อ แนวยกให้อยู่ดีลมพัดลมดีแอร์เด้
ก็เลย
แอร์บ้านไฟยกไปตั้งไสก็ได้นี่บ่ได้ที่กลับไป
บ่ไปใส่ครับ
ก็ต้องเอาไปติดใส่เฮียนยาก เครื่องซักผ้าเฮียนไฟนี่ก็เอาไปใส่ก็ได้นี่บ่ได้ยกซอยกันเด้อแต่ว่าอย่าใส่น้ำมันสิหนักเพราะฉะนั้นแล้วไปซอยกันโจกโยมเงินส่วนนี้บ่ไปใส่ดอกมันเป็นเงินบุญ
แมงเมาอย่างมาหลายแท้เนาะ แมงเมามันออกมา แบบนี้มีความหมายเด้อเนาะ
มันก็สิอยู่ในวัดในว่าเฮานี่ล่ะย่างแล้วก็ซอยกันตีกองโยมเห็นกองอยู่ทางโบสถ์ก็ซอยกันตีอธิษฐานดีๆแล้วก็ตีแห้งๆโลดแต่อย่าว่าตีแห้งหลายมันสิเลยตุ่มลงพุ่นเด้อเพราะฉะนั้นแล้วก็ให้พากันตีเอาอธิษฐานเอาโยมพ่อโยมแม่
ฝนนี่ตกแม่งพบเพิ่นว่าอีก แต่ฝุ่นไหลเลยพี่น้อง
ย่างไปทางหน้าโบสถ์ทางทิศตะวันออกเขาก็สิเห็นอีหยังน่ะ
เพิ่นก็มาหดน้ำอยู่เด้ครับ
ใส่ไล่ใส่ไล่ลงมาน่ะเขาเรียกว่าผ้าป่าลอยฟ้าโยม
แต่มันก็ไงคือเก่า ดินทรายเนาะแล้วก็แดดมันก็แห้ง
ติดแล้วเย็บแล้วโยม
แห้งเร็วเร็ว
ขันมันเขียวก็ติดใบแดงๆขันมันแดงก็ติดใบม่วงขันมันม่วงก็ติดใบเทาโยมเพราะฉะนั้นแล้วเฮ็ดให้มันสุกก็ได้ดอกใหญ่มันเติมหลายมันสิขาดโกมเพราะฉะนั้นแล้วติดแล้วก็พากันตั้งขึ้นโยมอธิษฐานดีๆ
ครับมื้อนี้รถคอนวอยเฮา พักอยู่มุมพุ่นครับ เพราะว่าเขา ลงทุ่งนาบ่ได้ ครับ
ทุกเกิดชาติหน้าหรือชาตินี้ขอให้ยิ่งยศขอให้สูงส่งขอให้ฉลาด
ทุ่งนาห้อย หมอลำวงก่อนๆที่เพิ่นมาเล่นน่ะเพิ่นเอารถห้องน้ำไว้นี่ครับมันก็เลยเข้าบ่ได้
เจริญเดิน แต่ว่าให้สูงก็อยู่เขาเรียกว่างูอยู่ฟ้า อธิษฐานเอาขอให้ตกติดสวรรค์ฟากฟ้าสมัยที่หลงกันอยากอยู่กันไหนก็ให้อธิษฐานเอาโยมพ่อโยมแม่แล้วก็ติดใส่แน่แล้วก็เย็บใส่ไว้มันก็สิงามยอดมันก็สิร้อยรูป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 เนี่ยมันก็ร้อยไปใส่คือลูกโป่งสวรรค์กันนั่นละคณะกรรมการเฮาก็คอยแนะนำเด้ออยู่กลางโบสถ์ว่าต้องย่างไปทางใดว่าต้องเดินไปทางใดเพราะว่า10
มื้อนี้บอดมาตัวเนี่ย รถบอดโจครับ
ปีลำ20 ปีลำมันบ่ได้จัดจักเทียโยมบุญกลางโบสถ์นี่ถือว่าสิมาได้แต่ละบุญถือว่าสิได้เฮ็ดได้แต่ละบุญนี่อย่าว่ามันง่ายเด้อ ปี
บอดโจขี่ไอ้นั่นครับสตาเลียครับ
หนึ่งก็บ่ได้จัดจักเทียหลายปีก็บ่ได้จัดจักเทียบางวัดเขาสร้าง20 30 ปีเขาก็บ่ได้แสวงเด้
รถบอดน้อยกับรถเสียนนท์มาละ อยู่นี่
ก็คือวัดบ้านเฮาเรียกสร้างประทัง10 ปีได้ฉลองทรัพย์เพราะว่าเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะกำลังบุญของญาติโยมซอยกันสร้างโยมอันบ่ได้โยมนี่มันบ่แล้วดอกโบสถ์หลังนี้นี่แค่พาสร้างผู้เดียวมันก็บ่เสร็จเพราะฉะนั้นแล้วจะว่าจะเป็นอิฐหินปูนทรายนี่ก็เกิดขึ้นมากับกำลังบุญของโยมโยมโยมพ่อโยมแม่ปล่อยมาผู้ละ10ผู้ละ20ผู้ละ100 200 300หมื่นแสนนี่ก็ปล่อยมาแล้วเพราะฉะนั้นมันก็จึงเกิดเป็นเกิดว่าโบสถ์วิหารทานเจดีย์เกิดเป็นที่พักที่เศร้าเกิดเป็นที่อาศัยเกิดเป็นที่ปฏิบัติศาสนกิจของพระภิกษุของอุบาสกอุบาสิกาวันพระวันเนรเฮาก็จะได้มาสวดมนต์เวียนเทียนวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเฮาก็จะได้มาทำมาสร้าง
เมื่อวานนี่ก็ โอ้มื้อเช้า มื้อเช้าเรียนเมื่อวานนี่ล่ะ บ้านกูจานก็ได้ 4 แต้มครับ 4 แต้มสวยๆ ครับ แล้วไปหาอาบน้ำตะเวนครับรอไปยามหนูเมื่อวานกว่าที่ได้ไปยามเนาะมัน
เฮาก็จะได้มาดูแลรักษาซอยกันโยมพ่อโยมแม่ลูกหลานเฮาบวชแล้วเนี่ยเฮาก็สิบ่ได้ไปบ้านอื่นได้บัดทีนี้เอาไปบวชใส่เฮาก็จะบอกบวชบ้านบัวขาวเหมือนเด้
<coughs> ตั้ง 3ทุ่ม ครับ
คุยได้เด้บัดทีนี้
สวยเลยเมื่อวานเนี่ยเพราะว่ามีไหว้พระครับวันพฤหัสต้องไหว้พระแล้วก็
เพราะฉะนั้นแล้วมันบ่แม่นเรื่องธรรมดาแม่โยมก็สิสร้างมาได้ปานนี้เพราะฉะนั้นแล้วในวันนี้มีโอกาสก็ให้สร้างเอาทำเอา
ประชุมกันนิดหน่อยครับ ครับเรื่องใดสำคัญสำคัญก็เอามาประชุมกันน้อยหนึ่ง
ในวันนี้มีโอกาสก็ให้ทานเอาทำเอาทานน้อยก็ได้มากทานมากก็ได้มาก
วันนี้ได้อาบน้ำตะเวนอยู่ครับบ่มีหยัง
เทิงโบสถ์กับที่นี่พระพุทธเจ้าคอยต้อนรับญาติโยมอยู่ทางพุ่นผู้ใดสิถวายผ้าไตรเพิ่นกติถวายพรให้โยมเพิ่นกติอวยพรให้สัพพิติโยวิวัฒตุสัพพโรโควินัสตุมาเตจนจบผลญาติโยมเพราะฉะนั้นแล้วมื้อนี้เต็มที่เลยโยมเอ๋ยกติมีพาเป็นค่อยเจิมเพื่อเป็นสิริมงคล
มองฝากรถมองจอดรถเพิ่นอยู่ไสเนี่ยเนาะผมขี่เข้ามาในบ้านผมคือบ่เห็นว่ะ
เขาเรียกว่าโจไมโยมเป็นหยังโตไมโยมขังก็พระนี่ละโจไมโยมมีเงินมีทองบ่ปวดขาปวดแอวบ่ปวดหัวบ่ปวดท้อง
ถ้าได้จอดนำทางนี่เว้ยย่างมาไกลแล้วพี่น้องบัดเนี่ย
บ่ติดหนี้บ่ติดสินโยมพ่อโยมแม่เพราะฉะนั้นแล้วย่างเขาไม่ได้ให้มาซอยกันบูชาผ้าไตรบูชาดอกไม้ธูปเทียนในโยมพ่อโยมแม่เอ๋ยเพราะฉะนั้นแล้วในมื้อนี้เป็นงานปิดทองฝังลูกนิมิตของวัดบ้านบัวขาวตำบลสระบัวอำเภอปทุมรัตต์จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็เป็นวันที่14แล้ววันที่16นี่เฮาก็สิพากันเลิกแล้วเพราะฉะนั้นแล้วให้พากันตั้งใจเอาสร้างเอาทำเอา
สนามที่ว่ากว้างขวางพอสมควรเนี่ยครับ
สาธุโยมบอกว่าแหล่โคราชให้ฟังหน่อยว่าซั่นว่า สาธุโยมเดี๋ยวแหล่ให้ฟังดอกเพราะฉะนั้นแล้วญาติโยมมาซอยกันต่างมาซอยกันทำมาช่วยกันสร้างมาช่วยกันทำมาช่วยกันบำรุงพระพุทธศาสนาบูชาแล้วก็เดินขึ้นไปหน้าโบสถ์ตั้งหลักดีๆขึ้นไปถวายเทิงโบสถ์ก็จะได้เงาที่เดินยางอ้อมสามรอบก่อนก็ได้แล้วก็อธิษฐานดีๆคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ขอเดชะพุทธรักษ์จับทุกอยู่ในสุขต่างๆเนี่ยเฮาก็อธิษฐานเอาเพราะฉะนั้นแล้วงานการกุศลปิดทองรูปนิมิตอุโบสถทศพล
มีห้องน้ำข้างในก็ สะดวกดีครับ ไอ้เนี่ย ห้องน้ำวัดก็หลายห้องอยู่ครับก็เห็นไหลสะดวกดี แต่บ่รู้ว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นจั่งใด บ่ทันได้เข้าไปซ่อมเบิ่ง
เริ่มต้นอยู่กลางโบสถ์โชติการลูกแรกที่อยู่ กลางโบสถ์โยมพ่อโยมแม่ คือจังก่อนเพิ่นว่าล่ะ เพิ่นว่าจังใด เพิ่นว่าขอเดชะบุญทานการกุศล ปิดนิมิตอุโบสถทศพล ลูกเริ่มต้นอยู่กลางโบสถ์โชติการ เป็นนิมิตลูกเอกเสกประสาท งามโอภาสมาเจริญเชิญสังขาร ปิดนิมิตเตือนตาสาธุการ
แผนกอื่นก็เรียบร้อยไปแล้วครับ
พิธีผูกสีมา เกิดชาติหน้าอย่ารู้เข็ญได้เป็นใหญ่ รูปวิไลเป็นเสน่ห์ดังเลขา ปิดนิมิตลูกทิศบูรพาให้ก้าวหน้าเกียรติยศปรากฏไกล ปิดนิมิตลูกทิศอาคเนย์ขอให้เทวาประสิทธิ์พิสมัย ปิดนิมิตทิศทักษิณศักดิ์ชัยให้สมใจสมบัติวัฒนา ปิดนิมิตลูกทิศหรดีขอให้ชีวียึดมั่นจันสา ปิดนิมิตทิศประจิตอิ่มอุราปรารถนาใดๆ ดังใจปอง ปิดนิมิตทิศพยัคฆ์
เดือนขึ้นยามใดเนาะเนี่ยเนาะ แสดงว่าหนูก็ที่ออกแต่เว็นอยู่ครับ เพิ่นไปไต่หยังแล้วเนาะเนี่ย อยู่หม่องพุ้นล่ะครับ อยู่หม่องในป่าอ้อย ส่องนกบ่เนี่ย
สมหมายให้สุขทุกสถาน รวมเก้ารูปสุขใสใจเบิกบาน
ฟ้าวขึ้นเด้อเดือนเอ้ย จัก 2 ทุ่มยังขึ้น หนูออกจักหน่อยกัน
สาธุ ขอให้มั่งให้มี ขอให้ครอบครัวอยู่ดีเป็นสุข อย่าเจ็บอย่าไข้เด้อ
แสดงว่ามีถ่ายหนังครับ
จังใดมันก็ได้จังนั้น เพราะว่าแรงใจเราจะเท่าแรงอธิษฐาน เพิ่นว่า
เพราะว่าเห็นเพิ่นตั้งกล้องตั้งหยังอยู่
ซอยกันสร้างมาซอย
บ่รู้ว่าผู้ใดได้เข้ากล้องบ่นี่
กองอำนวยการที่โยมมื้อนี้ก็ถือยามมานำ ผู้ใดบ่มีเงินแลกมาแลกนำข่อยก็ได้ บ่ต้องแลกกับกรรมการก็ได้ มันสิหันมันยากนะ เพราะฉะนั้นแล้วข่อยพร้อมเด้อ มื้อนี้ข่อยพร้อมเสมอเด้อ แต่ว่าบ่ทันได้นอนแต่มื้อวานพุ้นล่ะ เฮ็ดงานส่วนโตเจ้าของหมดมื้อหมดคืนเอาโลดโยมพ่อโยมแม่ แต่ว่าเพื่อญาติเพื่อโยมบ้านเฮาก็เฮาเป็นลูกหลานบ้านนี้เนาะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเฮ็ดวัดเต็มที่แหน่จักหน่อย
ต่อฟืนต่อไฟใส่รถก่อนพี่น้องบัดนี้
เพราะฉะนั้นแล้วทุกโบสถ์
ไฟมุมพุ่นบ่ทันได้ติดจักคันอยู่
แล้วก็ไปเจิม
ครับผม เดี๋ยวคลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ